สวัสดีครับ บรรยากาศโคกหนองนานะครับ เย็นๆนะครับวันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคม 2565 นะครับจะพามาดูบรรยากาศโคกหนองนาตอนเย็นๆนะครับ ดีได้มี โอกาสได้ขึ้นมาเยี่ยมชมกิจการโคกหนองนา นะครับ ที่บ้านดูนตำบลดูนอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ นี่ก็จะเป็น วัวนะครับของน้องชาย เนื่องจากว่า น้ำท่วมนะครับ เลยเอามา เลี้ยงที่โคกหนองนานะครับได้กินหญ้า นะครับผมนี่เป็นบรรยากาศทั่วไป ตอนเย็นๆนะครับ ครับต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วครับ
น้ำมาอีก
เส้นเลยตัวเล็กเนี่ย มาเล็กมา
ขนเขาขึ้นเมื่อมือเจ้านี่ว่าเอาไปตีบ้าน
ตัวเล็กมา
ก็ตีให้แล้วก็เลยเอา
ตัวเล็กนี่อย่างซนเลยครับ ตัวเล็กนี่อย่างซนเลย ตัวเล็กนี่อย่างซนเลย เดี๋ยวตัวเล็กนี่อย่างซนเลย ซนเลยตัวเล็กอย่างซนเลย ซนเลย มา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  มา มา ตัวเล็กนี่อย่างซนเลย มา มา ไปละ ผู้จัดการฟาร์มครับช่างตี้ ผู้จัดการดูแลฟาร์ม ครับผมสวัสดีครับดีครับ กำลังมาฮอด วางไอ้4 โมงครับ
นอนเที่ยนอนวันบ่ายโมง
บ่อกบนะครับ องครักษ์ขาว องครักษ์ขาว มาเลี้ยงวัว มาเลี้ยงวัวอะไรขาวบ่อกบครับ ยังเหลือค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับทั้งกบกับปลา ครับ ข้าวเกี่ยวไปแล้ว ก็ยังเหลือตอฟางนะครับ กำลังแตก ยอดอีกรอบหนึง นะครับ เดี๋ยวก็จะเติมระดับน้ำขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงกบกับปลาต่อ นี่เป็น บรรยากาศของไส้ไก่ นะครับน้ำเต็มยังเต็มคลองนะคลองไส้ไก่ ข้าวเกี่ยวไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบ่อใหญ่ นะครับบ่อใหญ่ ครับปลาก็ยังเหลือคนเหลือเยอะนะครับปลา เดี๋ยวจะลองให้อาหารดูพรุ่งนี้ นะครับ โซลาร์เซลล์ไฟล่อแมลงก็เริ่มติดแล้ว นะครับก็จะอัปเดตบรรยากาศทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆนะครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ